ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีแนวสิเว้าก็เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของนี่แหละค่ะเว้าให้ฟังนี่แหละค่ะ อยู่ด้วยการที่ว่าอันอยู่ตามตาม ตามที่อันเป็นคนชราเนาะเพิ่นว่า <laughs> อยู่จังเนาะเกิดมามันก็ต้องลำบากตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่ซุมื้อมาก็ลำบากเนาะในเมื่อพ่อบ่อยู่ก็ยังลำบากคือเก่าเนาะ แต่ส่วนมากลำบากกายเออสิ้นเดือนสิ้นสิ้นเดือนสิ้นวันแล้วเนาะค่ะเนาะวันที่หนึ่งวันที่สองมาแล้วเนาะค่ะเป็นเป็นเดือนของใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับสำหรับแม่นั่นก็สิอยู่แบบจังซี่ เพิ่นก็ได้แต่พ่อเลี้ยงครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็อยู่ไปเนาะอืมชีวิตของเฮาต้องดิ้นรนต่อไปนะคะ ทุกคนจ๋าสู้ๆไปนำกัน สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ในเมื่อเฮาจนเฮาสิวางชีวิตแบบใดเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวันนี่บ่ฮู้จักสิเป็น เพิ่นก็ได้แต่พ่อเลี้ยงครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็อยู่ไปเนาะอืมชีวิตของเฮาต้องดิ้นรนต่อไปนะคะ ทุกคนจ๋าสู้ๆไปนำกันเออสิ้นเดือนสิ้นสิ้นเดือนสิ้นวันแล้วเนาะค่ะเนาะวันที่หนึ่งวันที่สองมาแล้วเนาะค่ะเป็นเป็นเดือนของใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับสำหรับแม่นั่นก็สิอยู่แบบจังซี่ชีวิตของเฮาเนาะอืม มันเป็นชีวิตที่อาภัพเนาะชีวิตที่ว่า เจ็บ เจ็บไว้เจ็บไว้ในใจเสมอเนาะค่ะเนาะแต่ชีวิตของเฮาเนาะอืม มันเป็นชีวิตที่อาภัพเนาะชีวิตที่ว่า เจ็บ เจ็บไว้เจ็บไว้ในใจเสมอเนาะค่ะเนาะแต่มีผู้ส่งให้ใช้ก็เฮ็ดงานไปเนาะค่ะเนาะชีวิตของเฮาเนาะค่ะเนาะต้องสู้ชีวิตกันทุกคนเด้อจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องชีวิตให้ฟังแหน่เนาะค่ะเนาะมีผู้ส่งให้ใช้ก็เฮ็ดงานไปเนาะค่ะเนาะชีวิตของเฮาเนาะค่ะเนาะต้องสู้ชีวิตกันทุกคนเด้อจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องชีวิตให้ฟังแหน่เนาะค่ะเนาะคนจ้ามีมีคนเฮาเนาะมันต้องสู้ดิ้นรนต่อไปเนาะค่ะเนาะอายุปานนี้แล้วก็ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะเนาะก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะชีวิตนี้ต้องสู้หาเงินใส่เนาะมื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อลาภเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทุกคนขอให้ทุกคนปังๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดค้าขายก็ขอให้ขายดีๆเด้อค่ะเด้อเนาะเกิดมามันก็ต้องลำบากตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่ซุมื้อมาก็ลำบากเนาะในเมื่อพ่อบ่อยู่ก็ยังลำบากคือเก่าเนาะ แต่ส่วนมากลำบากกายไปหาเงินใส่เนาะมื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อลาภเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทุกคนขอให้ทุกคนปังๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดค้าขายก็ขอให้ขายดีๆเด้อค่ะเด้อเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีแนวสิเว้าก็เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของนี่แหละค่ะเว้าให้ฟังคนจ๋ามีมีคนเฮาเนาะมันต้องสู้ดิ้นรนต่อไปเนาะค่ะเนาะอายุปานนี้แล้วก็ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะเนาะก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะชีวิตนี้ต้องสู้คนเนาะอืมลำบากใจหลายทางเนาะแต่ว่าบ่มีผู้ใดฮู้ในเฮาดอกเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะอืม ชีวิตของเฮาก็แค่นี้แหละเด้อค่ะเด้อทุกนี้แหละค่ะ <laughs> อยู่ด้วยการที่ว่าอันอยู่ตามตาม ตามที่อันเป็นคนชราเนาะเพิ่นว่า <laughs> อยู่จังเนาะค่ะหวังเงินจากไอ้มากก็บ่ได้จักเทื่อ <laughs> สู้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมีลูกมีเต้ากับลูกเพิ่นก็ทำมาหากินบ่ บ่ได้บ่ได้หลายนะคะอืมมีผู้ส่งให้ใช้ก็เฮ็ดงานไปเนาะค่ะเนาะชีวิตของเฮาเนาะค่ะเนาะต้องสู้ชีวิตกันทุกคนเด้อจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องชีวิตให้ฟังแหน่เนาะค่ะเนาะเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีแนวสิเว้าก็เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของนี่แหละค่ะเว้าให้ฟังมันมันก็ลำบากทุกอย่างเนาะค่ะเนาะอืม เป็นคนที่บ่ค่อยมีมีคนนิยมนะคะคือสำหรับ เว้าจะได้แล้วเนาะค่ะเว้าบ่ถูกเนาะค่ะเนาะชีวิตเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีแนวสิเว้าก็เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของนี่แหละค่ะเว้าให้ฟังเนาะค่ะหวังเงินจากไอ้มากก็บ่ได้จักเทื่อ <laughs> สู้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมีลูกมีเต้ากับลูกเพิ่นก็ทำมาหากินบ่ บ่ได้บ่ได้หลายนะคะอืมเนาะค่ะหวังเงินจากไอ้มากก็บ่ได้จักเทื่อ <laughs> สู้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมีลูกมีเต้ากับลูกเพิ่นก็ทำมาหากินบ่ บ่ได้บ่ได้หลายนะคะอืมสิล่ะค่ะอันมีผู้ส่งให้ใช้ก็สิได้ใช้เนาะค่ะเนาะบ่มีส่งสำหรับแม่นั่นนี่ก็คือเป็นคนที่แบบว่า เป็นเป็นคนที่อั่น ตกระกำลำบากในจักหน่อยเนาะ <laughs> กะแล้วคนจ๋ามีมีคนเฮาเนาะมันต้องสู้ดิ้นรนต่อไปเนาะค่ะเนาะอายุปานนี้แล้วก็ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะเนาะก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะชีวิตนี้ต้องสู้เนาะค่ะหวังเงินจากไอ้มากก็บ่ได้จักเทื่อ <laughs> สู้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมีลูกมีเต้ากับลูกเพิ่นก็ทำมาหากินบ่ บ่ได้บ่ได้หลายนะคะอืมเนาะค่ะเนาะให้ทุกคนฟังว่ามันสิผิดกฎของพี่มากบ่เนาะจ้าถ้าบ่ผิดกฎก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อบ่มีหยังเว้าเนาะค่ะเนาะอยากระบายทางโทรศัพท์นะคะ <laughs> คนจ๋ามีมีคนเฮาเนาะมันต้องสู้ดิ้นรนต่อไปเนาะค่ะเนาะอายุปานนี้แล้วก็ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะเนาะก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะชีวิตนี้ต้องสู้ไปหาเงินใส่เนาะมื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อลาภเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทุกคนขอให้ทุกคนปังๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดค้าขายก็ขอให้ขายดีๆเด้อค่ะเด้อคนจ๋ามีมีคนเฮาเนาะมันต้องสู้ดิ้นรนต่อไปเนาะค่ะเนาะอายุปานนี้แล้วก็ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะเนาะก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะชีวิตนี้ต้องสู้เนาะค่ะหวังเงินจากไอ้มากก็บ่ได้จักเทื่อ <laughs> สู้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมีลูกมีเต้ากับลูกเพิ่นก็ทำมาหากินบ่ บ่ได้บ่ได้หลายนะคะอืมคนจ๋ามีมีคนเฮาเนาะมันต้องสู้ดิ้นรนต่อไปเนาะค่ะเนาะอายุปานนี้แล้วก็ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะเนาะก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะชีวิตนี้ต้องสู้มันมันก็ลำบากทุกอย่างเนาะค่ะเนาะอืม เป็นคนที่บ่ค่อยมีมีคนนิยมนะคะคือสำหรับ เว้าจะได้แล้วเนาะค่ะเว้าบ่ถูกเนาะค่ะเนาะชีวิตคนจ๋ามีมีคนเฮาเนาะมันต้องสู้ดิ้นรนต่อไปเนาะค่ะเนาะอายุปานนี้แล้วก็ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะเนาะก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะชีวิตนี้ต้องสู้นี่แหละค่ะ <laughs> อยู่ด้วยการที่ว่าอันอยู่ตามตาม ตามที่อันเป็นคนชราเนาะเพิ่นว่า <laughs> อยู่จัง สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ในเมื่อเฮาจนเฮาสิวางชีวิตแบบใดเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวันนี่บ่ฮู้จักสิเป็นเท่าใดเนาะ แต่ลำบากใจนี่มันหลายกว่า <laughs> อันทุกเนาะค่ะเนาะให้ทุกคนฟังว่ามันสิผิดกฎของพี่มากบ่เนาะจ้าถ้าบ่ผิดกฎก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อบ่มีหยังเว้าเนาะค่ะเนาะอยากระบายทางโทรศัพท์นะคะ <laughs> เนาะค่ะเนาะให้ทุกคนฟังว่ามันสิผิดกฎของพี่มากบ่เนาะจ้าถ้าบ่ผิดกฎก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อบ่มีหยังเว้าเนาะค่ะเนาะอยากระบายทางโทรศัพท์นะคะ <laughs> คนเนาะอืมลำบากใจหลายทางเนาะแต่ว่าบ่มีผู้ใดฮู้ในเฮาดอกเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะอืม ชีวิตของเฮาก็แค่นี้แหละเด้อค่ะเด้อความทุกข์ความแค้นบ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่ามันเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะอืมเจ็บอยู่ในใจเสมอนะคะ ทุกคนจ๋าจ้าขอบคุณนะคะ เพิ่นก็ได้แต่พอเลี้ยงครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็อยู่ไปเนาะอืมชีวิตของเฮาต้องดิ้นรนต่อไปนะคะ ทุกคนจ๋าสู้ๆไปนำกันสิล่ะค่ะ อันมีผู้ส่งให้ใช้ก็สิได้ใช้เนาะค่ะเนาะบ่มีส่งเออสิ้นเดือนสิ้นสิ้นเดือนสิ้นวันแล้วเนาะค่ะเนาะวันที่หนึ่งวันที่สองมาแล้วเนาะค่ะเป็นเป็นเดือนของใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับสำหรับแม่นั่นก็สิอยู่แบบจังซี่สิ้นเดือนสิ้นสิ้นเดือนสิ้นวันแล้วเนาะค่ะเนาะวันที่หนึ่งวันที่สองมาแล้วเนาะค่ะเป็นเป็นเดือนของใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับสำหรับแม่นั่นก็สิอยู่แบบจังซี่ล่ะค่ะ อันมีผู้ส่งให้ใช้ก็สิได้ใช้เนาะค่ะเนาะบ่มีส่งเนาะค่ะเนาะให้ทุกคนฟังว่ามันสิผิดกฎของพี่มากบ่เนาะจ้าถ้าบ่ผิดกฎก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อบ่มีหยังเว้าเนาะค่ะเนาะอยากระบายทางโทรศัพท์นะคะ <laughs> บ่เท่าใดเนาะ แต่ลำบากใจนี่มันหลายกว่า <laughs> อันทุกคนได้จ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีแนวสิเว้าก็เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของนี่แหละค่ะเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะให้ทุกคนฟังว่ามันสิผิดกฎของพี่มากบ่เนาะจ้าถ้าบ่ผิดกฎก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อบ่มีหยังเว้าเนาะค่ะเนาะอยากระบายทางโทรศัพท์นะคะ <laughs> ความทุกข์ความแค้นบ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่ามันเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะอืมเจ็บอยู่ในใจเสมอนะคะ ทุกคนจ๋าจ้าขอบคุณนะคะ มีผู้ส่งให้ใช้ก็เฮ็ดงานไปเนาะค่ะเนาะชีวิตของเฮาเนาะค่ะเนาะต้องสู้ชีวิตกันทุกคนเด้อจ้า ทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องชีวิตให้ฟังแหน่เนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะให้ทุกคนฟังว่ามันสิผิดกฎของพี่มากบ่เนาะจ้าถ้าบ่ผิดกฎก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อบ่มีหยังเว้าเนาะค่ะเนาะอยากระบายทางโทรศัพท์นะคะ <laughs> ความทุกข์ความแค้นบ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่ามันเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะอืมเจ็บอยู่ในใจเสมอนะคะ ทุกคนจ้าจ้าขอบคุณนะคะ เออสิ้นเดือนสิ้นสิ้นเดือนสิ้นวันแล้วเนาะค่ะเนาะวันที่หนึ่งวันที่สองมาแล้วเนาะค่ะเป็นเป็นเดือนของใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับสำหรับแม่นั่นก็สิอยู่แบบจังซี่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีแนวสิเว้าก็เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของนี่แหละค่ะเว้าให้ฟังไปหาเงินใส่เนาะมื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อลาภเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทุกคนขอให้ทุกคนปังๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดค้าขายก็ขอให้ขายดีๆเด้อค่ะเด้อชีวิตของเฮาเนาะอืมมันเป็นชีวิตที่อาภัพเนาะชีวิตที่ว่า เจ็บ เจ็บไว้ เจ็บไว้ในใจเสมอเนาะค่ะเนาะ แต่เนาะค่ะ หวังเงินจากอ้ายมากก็บ่ได้จักเทื่อ <laughs> สู้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มีลูกมีเต้ากับลูกเพิ่นก็ทำมาหากินบ่ บ่ได้บ่ได้หลายนะคะ อืม ความทุกข์ความแค้นบ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่ามันเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ อืม เจ็บอยู่ในใจเสมอนะคะ ทุกคนจ๋า จ้า ขอบคุณนะคะ หาเงินใส่เนาะ มื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อลาภเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทุกคน ขอให้ทุกคนปังๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดค้าขายก็ขอให้ขายดีๆเด้อค่ะเด้อ หาเงินใส่เนาะ มื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อลาภเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทุกคน ขอให้ทุกคนปังๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดค้าขายก็ขอ